อันนานวัดดีกับผมบรรยากาศมันได้กับฝนเพิ่งตกเช็ดเหล็กเดียวใจเลยครับนี่บรรยากาศฝนตกหลังฝนตกนะครับนะ วันนี้เรามาจัดเมนูเด็ดเลยครับ ปลาหมึกผัดพริกสดหรือว่าถ้าคนบ้านผมเขาจะเรียกว่าเมนูปัดชานะครับนะ ปัดชานะครับนะไม่ใช่ปัดชาอันนี้ปัดชาเลยครับปัดชาภาษาคนเรือเขาจะเรียกปัดชาครับนี่ ล้างทำความสะอาดอย่างดีครับกันลายบังเรียบร้อยเม็ดบดทุกมันจะได้มวลกับมันจะได้อยู่น่ากินนะครับนะ อ่าทีนี้มีเครื่องมัน มีพริกจินดาแดงมีหัวเทียมมีหัวหอมล้างทำความสะอาดได้ดีนะครับเราจะจะพริกจินดาแดงนะครับพริกจินดาดาแดงเนี่ยครับ ถ้าทำเรื่องของการปัดการอะไรนี่ครับมันจะทำให้ที่นั้นอ่ามันอยู่น่ากินนะครับนะเราจะจานพริกจินดาแดงครับ มาชิมกันเลยวะนี่กับถูกยางล้างทำความสะอาดเรียบร้อยมันเหลือใส่มันลงไปดิ อ่าใช้ใช้ทั้งหมดเนี่ยครับทิมบ่อยาบยาบพอครับไม่ต้องให้ถึงละเอียดมาครับ อ่าเราใส่เกลือไปนิดน้อยครับ เราใส่เกลือไปนิดน้อยบุ่มไป อ่าทิมเลยครับ เราเอาแค่ว่าพอยาบยาบพอครับพอเล็กๆพอแตกๆพอครับไม่ต้องดึงให้มันละเอียดมากนะครับนะ ผมบอกแต่เมื่อกับการทำของผัดแบบนี้ครับไม่ว่าผัดอะไรก็แล้วแต่ครับ ถ้าเกิดว่าเราจะไปกินดาแดงในการผัดเนี่ยครับคือว่าที่สันของ อาหารเนี่ยมันจะอยู่น่ากินนะครับ คือมันจะอยู่น่ากินนะที่รักเล่มจะอยู่แบบเข้มข้นน่ากินนะครับ นะครับนี่ ปอบนนี้พอครับ อ่าปอยับยับปอบนนี้พอนะ ล่วงผมก็หยิบหยิบวักไม้อันนี้ อ่าก็อีกโลนเลยนะครับนะ ปอยับยับพอกับเราทิ้งปอยับยับเลยครับไม่ต้องให้เนียนแดงนะปอยับยับพอว่า เละว่ามันพลิกมันพอเริ่มแตกพอครับ เออไม่ต้องให้การละเอียดครับเดี๋ยวรอไว้นี่ครับ อ่าได้เลยครับพอประมาณนี้พออืม ฮะตั้งตากันเลยวะ อ่าตั้งตาครับ ตั้งตาได้กับใช้น้ำมัน อืม ใช้น้ำมันนะ อ่าทีนี้เครื่อง ที่เราทิ้งไว้ครับเราพัดแค่พออ้อมพอนะครับไม่ต้องให้นานเกินนานเกินไปนะครับนะมันจะดำครับพอดำถึงที่นั้นมันจะอยู่ไม่น่ากินแช่บำไปเลย ไม่ต้องถามนะครับนะว่าเผ็ดไหมตามสไตล์ครับ จัดจานเหมือนเดิมครับ เน้นเนื้อกับฟักไม่เน้นครับเราพัดแบบว่าปลาหมึกเปรี้ยวๆเลยครับแบบนี้ เราพัดเปรี้ยวๆเลยครับ เราพัด แบบว่าพักไม่ต้องได้เลยครับใช้แต่หมึกเปรี้ยวๆเลยกันนี่ก็พัดหมึกเปรี้ยวๆเลยครับ อ่าก็พัดไอ้เหลืองหอมก่อนนะ พัดไอ้พริกไอ้หัวเทียมหัวหอม แต่เกินความหอมก่อนนะครับเอาแค่ความหอมพอครับไม่ต้องให้ถึงกับนานเกินไปนะถ้านานเกินไปมันจะดำนะครับนะ ถึงมันจะทำให้ที่ร้านเราเนี่ยอยู่ไม่น่ากินครับ อียะ จัดจานอย่างเร่งเล่แก่ที่ท่านนะครับไม่ต้องตามเลยว่าจัดจานไม่ครับ อืม เอาผมนะครับนะเอาผม ไอ้ผมเรียกว่าหอมแดงเนี่ยเริ่มพอมีความใจนะครับแต่หอมแดงนี่เริ่มมีความใจแสดงว่ามันอ่ามันทุกเลยครับ ปลาหมึกมีมึกสั่งไข่มังไม่ไข่มังเนื้อมังมีมึกอ้อมผลอยู่กันนะครับนะสั่งวัวสั่งงาง ล้างทำความสะอาดได้ดีเลยกันไล่เรียบร้อยเม็ดกับใส่วังไปเลย อืม สาเท้าเลยครับ ผมบอกเลยว่าการพัดปลาหมึกนะครับนะน้ำไม่ต้องใช้นะครับนะเพราะว่าในตัวปลาหมึกมันจะมีน้ำอยู่เลยครับพอมันทุกแล้วมันจะกลายน้ำออกมา เราอย่าลืมว่าเราพัดนะครับนะเราไม่ได้แกง เราพัดกับน้ำไม่ต้องใช้กับใช้เอาน้ำแกงเราก็ยอดเอาทีร่างได้นี่เราเล่มันที่มันเข้มข้นมันเนี่ยครับตัวเดียวมันจะมีน้ำออกมา ตอนนี้ว่าปลาหมึกมันมันมันทุก เดี๋ยวที่ที่ท่านก่อนครับเนี่ยข้อดีของจินดาแดงครับอ่าถ้าเราพัดโค้งมันเนียนมากพอเราจ่ายพริกจินดาจินดาแดงนี่ครับ เราไม่ต้องไปจ่ายซีอิ๊วดำช่วยเลยครับขึ้นมา ที่กันมันจะอยู่น่ากินครับ อืมความเป็ดโลนมันก็ได้ครับ ความหอมมันก็มีครับ อืม แบบนี้เลย ซึ่งกาวายมันพอแดงๆนักนิดต่อเดี๋ยวเรามาปรุงรสกันครับผม อ่าครับพอเราเล่ว่ามึกมันเริ่มแดงเริ่มม้วนนะครับนะปรุงรสเลยครับ อ่ามันน้อย ทุกอย่างเนี่ยเราก้าวนะครับนะเราก้าวเพราะว่าอีบอกทูตายตัวมันก็ไม่ได้เพราะปริมาณในการตั้มของแต่ละบ้านเนี่ยครับมันไม่เอาบ้านผมวุ้งกาว หม้อเต้าแกงถาเตอเป็นครับเพราะฉะนั้นมันบอกปริมาณในการยักเรา แค่ให้ได้ว่าเราใช้เครื่องปรุงอะไรมั่งครับ ซึ่งอันนี้พอแค่ทุกซึ่งอันนี้เราคอยมาจิ้มได้ครับการเนื้อได้ก็เราคอยเพิ่ม น้ำตาลใต้นึ่งจอนครับผม ซีอิ๊วขาวลง ผมมึงรอดว่ามึงไป น้ำปลา นึ่งโหล น้ำปลาจะเพิ่มความหอมนะ อ่าถึงกับ สีขาวนิดน้อยครับ นิดน้อยอืม กันเลยครับอ่าเห็นไหมครับเห็นไหมขนาดเราไม่ได้น้ำเลยครับเห็นไหมน้ำเลยมอกเลยครับเพราะมันนี่เราต้องพัดให้แบบว่าน้ำคลุกคลิกคลุกคลิกให้มันเป็น creamy creamy นะครับนะเพราะว่าเราเราเราพัดกับน้ำมันจะเป็น creamy creamy มันจะมีความข้นๆอยู่ในตัวมันนะครับนะพอเราไม่ใจแกงครับ อ่าเห็นไหมครับการกันไล่ การบังไล่บังเลยคือเราบังไงไอ้ตะกี้กับเวลานั้นนึงมันจะมวนเห็นไหมครับมันจะอยู่หน้ากินกับเป็นดอกเป็นดอก อ่า ตั้งมันนี่ไว้เลยไว้สักแป๊บ ให้มันไม่ต้องให้หน้าเร่งนะครับหน้ามึกมันมันทุกงายอยู่แล้วครับเราเอาความทุกข์ให้ได้พอดีแต่ว่าเราให้มันได้ก้าวเขืองก้าวแข็งนะนิดต่อเดียวครับต่อเดียวเรามาทำการจิ้มกันครับผม อันนานพัดชาปลามึกหรือปลามึกพัดผิดคดครับอืมนี่ ไอ้ยาพร้อมเริ่มเลยครับนี่ไง นี่เลยครับไอ้ยาในความเข้มข้นนี่ขนาดเราไม่ใส่น้ำเลยครับนี่ ทำการจิ้มเลยเลยว่าครับ อืม นี่เลยครับ บ้านผมเขาจะเรียกพัดเจ้านะแต่ว่าคือถ้าภาษากลางคืออย่างนี้เด็กไข่ไข่มุก เด้งดึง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 เลยครับผม มาพัดเจ้าปลาหมึกทำการกินครับผม อือหือ หนุบหนับเลยครับอืม อืม อืม